ขึ้น stream ปะขึ้นยัง ขึ้นยังบอกผมที น้อยว่ะ โอ้ มั่งนะมั่งนะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนหน้าจอให้ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค น่าจะเห็นละ
อำนาจแห่งทุนนิยมค่ะ
ใช่เขาค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไปเลยอ่ะอีโก้ลดฮวบเลยนะ
อืม
คุณกระต่ายแดงคุณก็เปิดประตูให้ผมหน่อย ขอบคุณครับ ทำไมที่นี่ถึงไม่มีกระจกกันกระสุนนะ
งบหมด
งบไม่พอเหรอครับผมเขาก็ให้เยอะอยู่นะงบอะ
ถามศูนย์วิจัยดูสิ
หมอกลับมาจากประเทศไทยหมอเข้าใจนะหมอก็
เราจะไม่คุยเรื่อง topic นี้ เดี๋ยวเขาได้ยิน
มันไม่ต้อง แต่ว่าควรเอาอย่างอื่นนอกจากกระจกนะคะ
ที่จะเอากระจกเป็นเป็นกรงเนาะ โอ้ยหนู โอ้ย อะไรอ่ะ
จีบสาวแล้วเพิ่งกลับมา
จีบสาวที่ไหน
ต่อหน้าต่อตา ใช่ไหมเถี่ย
ต่อหน้าต่อตาอะไรอ่ะ
ใช่เนี่ย
อะไร
อืม
พวกเธอรวมหัวกันนะเนี่ย ฉันยังไม่ได้ไปไหนเลย ฉันอยู่ด้านบนนู่น
ไม่ใช่ปกติ
อะไร
ต่อหน้าต่อตา
โอ้โห ดูสิ ดูพวกเธอสิ ไม่เชื่อใจฉันนะดิ ฮะ
ที่จะจีบคนไหนกันแน่
คนไหน อะไร
คือแบบเห็นไปตั้งสองคน มีอาจารย์ มีอาจารย์หมอที่ใส่แว่นคนหนึ่งกับ
อืม
อาจารย์หมออีกคนหนึ่งที่ผมขาวๆหรือเปล่านะ
อืม เป็นหมอคนขาวนี่ใครวะ
ไม่รู้อะ
หมอขาวนี่ใครวะ ฉันจำได้ว่าฉันฉันรู้จักแค่หมอไม้ไหมอ่ะ
นั่นเหรอ
อืม หมอผมขาวนี่ใคร
นั่นสิไม่รู้เหมือนกันฉันเห็นนายคุยอยู่ตรงนู้น
อ๋อ นั่น อ๋อ นั่นรู้จังไง อาจารย์สอนทำอาหารไง ฉันแค่แค่อยากให้เขาทำกับข้าวให้กิน
ได้ค่ะ ฉันไม่ใช้อาวุธด้วยไม่ใช่ฉันไม่ใช้
ฉันเชื่อว่าเธอหิวจริง
<laughs> ก้มหน้านะ
ตอนต่อยค่ะ
ก้มหน้าอย่างเดียวเลยไม่คุย
เออ
เจ็บนะคะ
แล้วมองของกินอย่างเดียวเลยอะ
คือว่าสิ่งที่เรียกว่า โอ บี เอส หนูมันเอออีกแล้วอ่ะ
แล้วนะพี่ก็เป็นเว้ยพี่ก็เป็น
เป็นเหมือนกัน
เป็นเหมือนกัน
เสียงวะเนี่ย
อีกแล้ว
ไม่ของพี่มันหลุดเว้ยมันมันไม่จับไอ้นี่เลยเว้ยเลยได้ไปเปลี่ยนใหม่ปิดเปิดใหม่อ่ะคือพี่รีตั้งสี่รอบถึงจะติดอ่ะโคตรแย่
อะไรวะเนี่ย
พี่ต้องเปิด โอ บี เอส ใหม่แล้วก็ setting live ใหม่หมดเลยอะ
โอ้ฉันเสียงมันเสียงมันเหมือนเด้งอะแต่มันก็ไม่เด้งอะงง
ของของฉันมันเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้ไงก็เลยต้องปิดอะไรเปิดใหม่เลยเพิ่งขึ้นไลฟ์ได้เมื่อกี้ที่หายไปก็ไปนี่แหละ
แต่ละวัน
อืม
โคตรหน่อย
ต้องเข้าแล้วกูไม่เข้าแล้วเอาเวส
เปลี่ยนแม่งแล้วไม่ใช่มั้ง โอ บี เนี่ย
เดี๋ยวได้เปลี่ยนเหมือนกันเดี๋ยวได้เปลี่ยนเป็น Streamlabs เหมือนกันเดี๋ยวรอกันนะ
ฟิวอีกแล้ว
สักหน่อยแล้วกัน
อืมน่าสงสารมองของกินไม่หยุดเลยลูกกูอืมหมอยึดอ่ะหมอยึดมือไปยึดพกอ่ะหมอเอาไปทำไมหมอไม่เอาเอาไว้หน่อยล่ะ อืม
มันต้องเออตอนไลฟ์ตลอดเลยทำไมมันเออมันไม่เห็นเออเลยอ่ะไม่เข้าใจอ่ะ
ไม่รู้อะเออเหมือนกัน มันเออเหมือนกัน
ถกแขนเสื้อต่อยมันนะ
<laughs> อยากอยู่อยากอยู่ เฮ้ย
กระสุนหมดอ่ะ
อ๋อ อ่า
เอาเลย
อะไร อะไรนะ อ๋อแมงวันบินได้มั้ง นี่ไงอาจารย์ สู้กับต่อตัวเนี้ย
อืมมาสิ อ๋อ
ประกาศจากหัวหน้าห้องทุกคน แมลงบุก
What the fuck แมลงบุก
ขอให้นักเรียนทุกคนหยิบปืนที่กล่องแล้วมาช่วยกันสู้ก่อน แมลงบุกบุกที่ฟาร์ม
โอ้แมลงบุก
ขอย้ำ หยิบปืนอาวุธทุกอย่าง แมลงบุกที่ฟาร์ม
จัดเลยลูกเต็มที่ อุ้ย อืม โอกาสเลยดีกว่ามั้ง ไหนบอกที่ฟาร์ม ตรงนี้ก็มี ฟาร์มมาฟาร์มมาฟาร์มตรงไหนวะ
ให้ไวเลย ที่ฟาร์มที่ฟาร์ม
มีใครบาดเจ็บไหม
ฮ่าฮ่า วิ่งฉลุย ตรงไหนวะ มันมาช้ากันจะไว้พวกนั้นนะ เฮ้ย แล้วนึงนะ หน่วงเกินต้องแบบ Reload reload อืม เมามันแล้วเกิน โทษนะ อืม ปึ๊บ อุ้ย ไม่อยาก ไอเหมียวไอเด็กเวร กูเกลียดจริง ไอเหมียวไอเด็กเวร
อันนั้นไม่นักเรียนล่องหนได้คะเนี่ย เอานักเรียนหายไปไหนแล้วคะ อาจารย์ไม่เห็นนักเรียนเลยค่ะช่วยด้วย
อาจารย์กดถูกไหมอาจารย์
กดกดสูงแล้วค่ะกดสูง สูงพอไหมคะ
อืม อาจารย์
อยู่ไหนคะ
เดี๋ยวผมมานะ เห็นผมไหมเนี่ย คอนเทนต์ที่หายเลย กูโดน skill ใครตายวะ เปลี่ยนเลยกูมากเลย แต่กูมาแล้วกัน ผมโดน skill ใครตายวะ บ้าอะไรเนี่ย
ไม่รู้ดิ มันเจาะมาได้ยังไงวะ
เออ
ไป
ฮะ คนอย่างฉันเนี่ยนะ คนอย่างฉันติด shockwave เหรอ
มีกระสุนไหม
กระสุนปืนอะไร
โรงเรียนแม่งไม่มีความปลอดภัยเลยไงวะ
มีใครบาดเจ็บหรือเปล่าคะ
รู้ไหมมั้ง
นักเรียนคนไหนบาดเจ็บมาหาอาจารย์ได้นะคะ
โอ้ยเฮียมันเจ๋อปะ
เกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย
กูได้ทำไม
มันมันออกมาเหรอคะ อาจารย์หมอ อุ้ยใจเย็นนะคะใจเย็นเด็กๆใจเย็นนะคะอย่าเพิ่งปล่อยพลังนะคะ
เนี่ย
หลังใครวะ
พลังใครวะ
คุ้นจัด
อ๋อ
เจาะเข้ามาได้ยังไงวะไอ้เฮีย
กำแพงตั้งใหญ่เจาะมาได้เหรอวะ
ก็ไม่ใช่เล่นๆนะเว้ย
หนาชิบหายเลยนะเว้ย
พอดีว่าเห็นคนล้มอยู่ตรงนู้นอะค่ะเหมือนเขาจะสลบ
ตรงไหนนะ
แล้ว ตรงนู้นอะค่ะ
นักเรียนทุกคนกลับเข้าฐานก่อนนะคะเข้า
เฮ้ยไอ้หนุ่มไหวไหมนี่ลูก
ตอนนี้อย่าเพิ่งเข้าใกล้ตรงจุดนี้ดีกว่านะคะ อันตรายนะคะ ได้ยินแล้วใช่ไหมคะอย่าเพิ่งเข้าใกล้ตรงจุดนั้นดีกว่านะคะ
โอ้ย skill ใครวะ
แล้วของใครครับของใคร โอ้ย
ใจเย็นนะคะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใช้พลังซี้ซั้วนะคะ
แป๊บหนึ่งนะ F สาม B
นักเรียนทุกคนเจอกันที่ห้องพยาบาลแล้วกันนะ
ไอ้หนูอุ้มเด็กนี่ได้ไหม
นักเรียนทุกคนออกจากที่นี่ก่อนดีกว่านะคะ
ฮะ โอ้ย
ขอโทษค่ะ
นี่นี่จะอุ้มหรือจะฆ่ากันเนี่ยลูก
มันพอดีทุกครั้งที่จะอุ้มมันต้องเผลอใช้ตลอดอะ
แจ้งอีกครั้งนักเรียนทุกคนออกจากที่นี่ก่อนดีกว่านะคะ
พาเด็กนี่ไปโรงพยาบาลก็ได้
เพื่อความปลอดภัยไปที่โรงพยาบาลเลยก็ได้นะคะใครบาดเจ็บ
ความเจ็บอ่ะไม่ไหวดิมันจะไม่ไหวแล้ว
เขาไปเร็วเร็วอุ้มเขาไปเร็ว
หึงานหมอเหรอ มามองดูอะไรอาจารย์
นิดหน่อย
อ๋อ
เกิดคำถามในหัวเยอะนิดหนึ่งงบก็ให้ตั้งเยอะมาสร้างกำแพงทำไมกำแพงถึงอ่อนดอยขนาดนี้ล่ะ
อืม ไม่รู้สินะ แต่ฉันว่าไม่ใช่หน้าเรื่องดีนะ ที่ไอ้กำแพงนี่มันโผล่ขึ้นมา ล่าสุดนี่เห็นไม่กี่ปีที่ผ่านมาเองนี่ อืมเศษเสี้ยวแมลงเต็มไปหมดเลย อืม ไม่ไปดูเด็กๆก่อนเหรอ
ไม่ต้องหรอกคำถามสำคัญกว่าเดี๋ยวต้องส่งเรื่อง
กลับกันเถอะแบ็ค
เออเช่นกันล่ะคุณผู้ช่วย เอ้ย เดี๋ยวดิแป๊บนึงนะ เมื่อกี้คุณเรียกใครว่าแบ็คนะ คุณหมอ ตอบคำถามผมมาก่อนสิ เรียกใครว่าแบ็คอะ
ไม่ได้พูดนะ
อ๋อ ไม่ได้พูดแล้วผมนี่ได้ยินจากใครล่ะ ว่าแต่นะ กำแพงหนาขนาดเนี้ย ไม่เคยเกิดขึ้นมากน้อยอันนี้ นานๆทีเธอเกิดขึ้นขนาดนี้นะ ไปทำอะไรมาต่างประเทศ
ตัวแม่พันธุ์แมลง
อืม
อาจจะฝังไข่ไว้ก่อนที่กำแพงจะเสร็จก็ได้
แต่ อืม
ก็เป็นทฤษฎีที่เป็นไปได้นี่
ก็เป็นไปได้ ก็ไม่เถียงนะเรื่องมันฝังไข่ไว้ อืม กลับกันเถอะ คิดไปก็ไม่ได้มีอะไร ให้เจ้าพวกนักวิจัยทำไปเลยซะได้ยังจะดีกว่า
ผมเดินไม่ได้แล้วนะ
อืม เป็นอะไรอะ ไม่อยู่เลยคนเดียวเนี่ย
ตรงนี้
จะมาดูรูตรงนี้นิดหน่อยนะคะ
ไม่บาดเจ็บใช่ไหม
ไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหมนะ
ไม่ได้เป็นไรค่ะ
อืม ปกติเห็นตัวติดกันกับพี่กับน้องนี่ แล้วไปไหนล่ะ
ไปที่ห้องน้องไปที่ห้องอะค่ะ ไปเปลี่ยนชุด
อืม โอเค โอเค ยังไม่จบกันนะหมอ
อะไร
ปะ เก้าอี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ โอ้
หมอเดินไม่ได้แล้วหมอหลอดอาหารหมอหมด
อืม วันนี้ไปกินกันไหม
ฮะ ไหน อือหือ
กาแฟ อะไร
เละ
โอ้ เราเกลียดกาแฟตั้งแต่เมื่อไหร่เมื่อกี้เมื่อก่อนเห็นชอบบอก
อะไรวะ
เกลียดตอนไหนอ่ะ เมื่อก่อนเห็นชอบออกอ่ะ
ไม่ใส่น้ำตาลอ่ะ
โอ้ขอโทษได้ไหมลืมอ่ะ
อะไรอะ
อะไร
ปกติผมจะใส่น้ำตาลประมาณสิบ
โดนหมอซิลเวอร์ตีแล้วเลือดไม่เด้งอ่ะ
อ่ะมานี่
เด้งแล้วมันเด้งมันเด้งนานแล้วแต่ว่ามันถึงตอนนู้น
ไม่ไม่ใช่ที่ผมไม่ใช่ที่ผมตีมันระหว่างที่มีแมลงตีมันเลือดมาอยู่สองร้อยนะ
อืม
อืม มึง
อืม
อะไร
กูเกลียดมึง
กูก็เกลียดมึงเกลียดคนหน้าตาเหมือนมึงด้วย
กูเกลียดมึงกูเกลียดคนนิสัยแบบมึงอ่ะกูเกลียดมึงโดยเฉพาะเลย
กูเกลียดมึงโดยเฉพาะ
เกลียดเลยเกลียดเกลียดเกลียดเอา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 
อืมอืม
มีมีมี
อ๋อ
เอาเลยเอาเลย
อะไรวะ
สนับสนุนความรุนแรงแต่สักหน่อยก็คงไม่เป็นไร
ฮะ
อีกแล้วเหรอ
อะไรนะ
ก็
อืม นี่ก็ขอโทษได้ไหมล่ะเรื่องน้ำตาลน่ะ
ปกติหมอใส่สิบก้อนนะนี่ประมาณสิบก้อน
ก็หมอกินหวานน่ะหมอกินหวานมาแต่ไหนแต่ไรอ่ะ ก็ลดน้ำตาลหน่อยไม่ได้หรือไง
มันจำเป็นต่อ ยีนผีเสื้อ
ลดหน่อยก็ดี
ถึงของขมจะไม่มีปัญหาก็เถอะ
เออ เดี๋ยวปีกก็กรอบหรอก
มันไม่กรอบหรอกผีผีเสื้อ
อีกแล้ว ฉันเกลียดฉันเกลียดที่นี่ ฉันเกลียดคุณ คุณผู้ช่วย
อะ
เอ้ย ฮะ อะไรนะ
เอ่อผู้ช่วยไหนมีหลายผู้ช่วยนะ
อ๋อคุณคุณได้ยินผิดนะ
เหรอ
แค่อดีตผู้ช่วย ชักจำอะไรขึ้นมาได้นิดหน่อยแล้วเนี่ย
โอเคโอเค
ก็ว่าอยู่หน้าตาทำไมคุณคุณ เหมือนเราเคยเจอที่ไหนมาก่อนหรือเปล่าครับคุณหมอ
ไม่รู้สิ ไอเด็กตัวเท่านิ้วโป้ตีนมัน
โอ้โห ก็ใครจะไปคิดว่าคุณอยู่ได้นานขนาดเนี้ย เออ
อะไร ผมเหมือนใครคิดไปเองหรือเปล่า
อืมแค่คิดไปเองแล้วมั้ง
ปกติไม่อายุนานขนาดนั้นหรอก
อืม ก็ไม่ได้อยู่นานหรอก
อะไร
คนหน้าตาเหมือนคุณนะมันมีน้อยมากเลยนะบอกให้ น้อยจนนับได้เลยนะ โลโล test test โอ้ไง test test
ได้กี่หมอหนึ่งหรือสอง สองหรือสาม
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ห้าหรือหกหก
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
แปดแปดแปดหรือเก้าเก้าหรือ
ไปเปิดบาร์ก่อนเลยผมอยากกินเหล้า ผมอยากกิน
เอาหมอไปสิหมอเดินช้าเนี่ย
อืม
ไปเลย
เหี้ยเขาเลย
พาหนะทางด่วน
โอ้โห อ่ะแป๊บนึงนะ ตั้งค่าเริ่มต้น ตั้งค่าเริ่มต้น มันก็เปิดเสียงเกมอยู่ไม่ใช่เหรอวะ เอ้ย ปิดการใช้งานไม่ใช่ แต่บาร์จะเปิดอะไร
จะมาหมอจะเปิดบาร์นะไปไหมไปไหม
อ๋อหมอ
น่าจะไม่ไป น่าจะไม่ไป อะไร
ไปเกาะคอผมทำไมไง ดูทำตัวดิ ดูทำตัวดิ เราอะนะเรา
เอาเลี้ยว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 
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว รออยู่
ดีมากเจ้าม้า
โอ้โห คืนนี้คืนนี้ นั่งมาท่าอะไรดีอะ
ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วมองหน้าหมอมีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีแหละโอ้โหแอคท่าทำไมเนี่ย แอคทำไมแอคทำไม
หมอหล่อ
อืมไม่หรอหรอก อีกแล้ว มีอยู่คนเดียว มีคนเดียว อืม อืม และฉันก็ตัวเรืองแสง อีกแล้ว
อืม วายหมอ บ่มไว้หาย
เกลียดควันบนหัวเด็กขโมยหมดแล้วมั้ง ว่าแต่
มาไหม หมอเปิดบาร์นะเข้ามาได้
อืม อืม โอ้ย มาต่อยกันทำไมเนี่ย
ขายอะไรบ้าง
โอ้
หมอขายไวทุกอย่างอะ
ทุกอย่างเนี่ย
อยากกินอะไรเลย อืมอาหารก็มีบุฟเฟ่ก็มี ฟรีด้วย
งั้น ฟรีด้วยเหรอ
ใช่
มีส้มตำปูปลาร้าไหม
คือหมอหมอคือหมอก็ไปไทยนะแต่
แกคนที่ไหนเนี่ย
คนบ้านเดียวกัน
อืม
บ้านไหน
อืม